โอเคครับมาดูกันว่าใครจะได้เริ่มเล่นเป็นคนแรก แชมเปี้ยนหนึ่ง เก็บเพชรกันยาวๆ คริสตัลดิไม่ใช่เพชรเพชรมันเก็บไม่ได้นี่หว่ามันต้องเก็บแค่คริสตัล
ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
โอเคครับการ์ดที่ผมเจอก็
ตาฉันแล้ว
การ์ดม่วงทั้งนั้นเลยนะแต่ว่า
Double สอง
ผมเบิ้ลไปก่อนสอง ไม่มีออแลนด์มาร์ป่ะมีวะ
ตาฉันแล้ว
และกดเจ็ดถึงเก้าไงขอเจ็ดได้หรือเปล่า
เจ็ด
ได้เจ็ดวะ โอเคครับเขาเริ่มแล้วฮะหกไม่เบิ้ล
หก
ไป
ตาฉันแล้ว
กด สาม กดสามดีกว่าวะ โอเคครับยังไม่รีบนะ
สาม
ต่อไปเขากดแปดครับ ตอนแรกผมจะกดสิบเอ็ดไงแต่ว่ายังไม่ต้องดีกว่า
ห้า
กดห้ามาครับแล้วก็น่าจะมาอยู่ข้างๆเมืองผมนะนี่ไง และกดเบิ้ลแปดไปก่อนเลยมันต้องเบิ้ลแหละ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล double โอเค
Double แปด เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อื ม อ่าเลือกบล็อกนี้ดีกว่าแล้วก็กดเจ็ด เออแต่เขามีหนูน้อยหมวกแดงนะ คือเขามีชูอะ
ตาฉันแล้ว
ลายที่สี่ผมจะสร้างแค่หลังเดียวก็พอนะเพราะว่า
เจ็ด
เดี๋ยวผมโดน อืมแค่นี้พอ
เจ็ด
และกดเจ็ดไปก่อน โอ้โหรอบนี้ลูกเต๋าเขาแย่หรือเปล่าเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ผมกดเบียร์ทิเซ่ไปก่อนเลยครับ การใบแรกผมมาแล้วนะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
และได้เบิ้ลสองว่ะโอเคถือว่าสวยงาม กดสองแล้วก็สี่นะถ้าผมคิดไว้ใน
ตาฉันแล้ว
ไป คิดไว้ว่าจะกดสองปุ๊บ
Double สองเลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ข้างหลัง แล้วก็กดสี่ อืม หรือว่าผมจะใช้เลอควีนแล้วก็ไปยึดตรงลายที่สองเขาด้วยนะ จริงๆแล้วก็น่าสนเหมือนกันนะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยน่าสนวะให้ผมว่ากดเลยดีกว่า ใช้เลอควีนเลยครับ ไปยึดเมืองลายที่สองเขา
เลือกบล็อกที่จะซื้อต่อฝ่ายตรงข้ามเลย
นี่ไง เอาคูณสอง
ซื้อต่อสำเร็จ
แล้วก็ แล้วก็กดสี่
ตาฉันแล้ว
กดสี่ใช่ใช่ใช่กดสี่ขอเบิ้ลได้หรือเปล่า ไม่เบิ้ลว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเบิ้ลนี่เขาจะร้องแล้วนะ
สี่
คือผมได้เดินคนเดียวเลยครับ
Double สอง
เอ้ยเขาเบิ้ลแล้วว่ะ
สิบเอ็ด
เออเขามียึดแล้ว
เจ๋ง
ผมจะกดอะไรดีวะผมจะกดเฟดก่อนดีไหม
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
ถ้ากดเฟดก่อนก็ไม่แย่นะผมว่า โอเคครับ กดเฟดก่อนดีกว่า มาตรง รางรถไฟ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
การดวงตรงรางรถไฟครับ แล้วก็
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อสังหาพุ่งพรวดอ๋อผมว่าอสังหาพุ่งพรวดนี่เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่า กันเขายึดด้วย ก็คือถ้าเขาจะมายึดนี่ก็คือแบบโคตรแพง
ตาฉันแล้ว
สิบถึงสิบสองก็น่าสน เจ็ดถึงเก้าก็ได้นะ เจ็ดถึงเก้าแล้วกันครับ
แปด
โอ้โห แล้วออกแปดไง โอ้โห แล้วพุ่งอีกทีหนึ่งอือหือคูณแปด โอ้โห แล้วใช้วอชิงตันเลยครับ น่าจะสร้างตรงที่เขายืนอยู่นั่นแหละ แล้วดูคูณแปด ราคามันเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ ถ้ายึดนี่คือร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
เจ็ด
ร้อยเก้า เอา เอาแล้วเขาไม่สร้างตรงที่ผมไอ้นี่หรอ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ร้อยเก้าสิบ เอ็ม ใครจะไปกล้า ผมบอกเลย ร้อยเก้าสิบ เอ็ม นี่คือถ้ามานี่คือตาย
ตาฉันแล้ว double สิบสอง
เป็นไปแล้ว แล้วเบิ้ลสิบสองครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ่า เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้นับเลขเลยวะ แล้วกดสิบเอ็ดได้ป่าวะ กดสิบเอ็ดแล้วขึ้นรางรถไฟได้ปะ
ตาฉันแล้ว
โอเค นึกว่าจะไอ้นี่ซะแหละ ขึ้นรางรถไฟแล้วก็ไปเลยครับ
สิบเอ็ด
โอ้โห โคตรจะ
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
ใครจะไปยึดวะเนี่ย แม่ง
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ร้อยเก้าสิบ เอ็ม ร้อยแปดสิบกว่า เอ็ม คูณ อ่า ใช้ไอ้เนี่ยนะ คูณสองรอบ อสังหาพุ่งพรวดสองใบ โอ้โห ผมบอกเลย ไม่มีใครกล้ายึด แล้วถ้าตรงนั้นเป็นคูณสองด้วยนี่ จบ